สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมขับรถมาไกลมากนะครับประมาณ230กิโลจากนครมาหาดใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวพอจบคลิปเนี่ยผมก็ต้องกลับเลยแต่ว่าวันนี้ผมขับรถเล่นกับ500โลนะครับเพื่อเปลี่ยนยางนะครับก็ขอโทษที่หายไปหลายวันนะครับก็ Exciter 690R นะครับวันนี้จะเปลี่ยนยางแล้วนะครับเพราะว่ายางเดิมติดรถของ Exciter มันไม่ไหวตั้งแต่ตอนเป็นเครื่องเดิมแล้วนะครับซึ่งผมก็ยังขยันแบบยังใช้อยู่นะครับคือ มันไม่มียางติดรถรุ่นไหนที่แบบดีหรอกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกบิ๊กไบค์ก็เปลี่ยนกันนะซึ่งวันนี้เราจะมาใส่ยางที่ รองรับความเร็วของเครื่อง 690 นะครับซึ่งไอ้เครื่องเดิมเนี่ย ของ Exciter เนี่ยมันยางรหัสมันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรหัส P นะรหัส P ก็มันรองรับความเร็วอยู่ประมาณ140 150นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนรหัสที่สูงกว่านั้นนะซึ่งรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดจะเป็นรหัส S นะครับซึ่งรองรับความเร็ว น่าจะ180บวก200บวกประมาณนั้นนะซึ่งยางเก่าเนี่ย มันรองรับประมาณ104 105นะผมเคยกดไป107กว่านะครับรถสายนะตอนนี้มีอยู่3สิ่งนะครับที่ผม คิดว่ารถมันสายทำไมนะครับ3สิ่งนี้ก็คือ1เลยยาง ยาง2สวิงอาร์ม3ลมตึงเกินนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้เปลี่ยนยางดูก่อนกับ ลมนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ให้ได้ค่ามาตรฐานของมันนะครับส่วนสวิงอาร์มเนี่ยก็ต้องขึ้นกรุงเทพก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกันเข้ามาในร้านพี่เขานะครับก็มันต้องเปลี่ยนนะครับตอนนี้พี่เขาสั่งยางมาให้ผมเรียบร้อยแล้วหน้าเราจะใช้เป็นไซส์ประมาณไซส์เดิมนั่นแหละก็ยางยี่ห้อนี้นะครับบอกก่อนนะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ จ่ายเองนะครับก็ยี่ห้อนี้เลยนะครับก็เป็นรุ่นนะรุ่นตามนี้เลยนะครับอ่านเอาเองนะครับหน้าใช้เป็น90 80นะครับ17ขอบ17เหมือนเดิมนะครับใช้เป็นรหัส S นะครับเนี่ยรหัส S นะครับยางหลังก็120เหมือนเดิมนะครับก็ยางพวกนี้ก็อยู่ในไซส์เนี่ยแหละอยู่ในไซส์พวก Exciter อะไรพวกนี้ R15 ประมาณแถวๆนี้นะครับเอ้ย R15 จะรู้สึกว่าจะใหญ่กว่านี้สักเบอร์หนึ่งนะน่าจะ130ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้เราใส่ตามขนาดเบอร์ขนาดล้อเดิมของมันนะครับถ้าเราใส่ล้อ R15 เนี่ยเราจะสามารถใส่ยางได้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ความเร็วมันจะรองรับมากกว่านี้สวัสดีครับพี่
นี่ครับ นี่ยางเดิม
สวัสดีครับ ยางเดิม
รหัส P
P เนี่ยแหละ P ใช่ไหม และนี่ซึ่งเป็นรหัส S นะครับผมซึ่งก็คู่นี้น่าจะเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบตีว่า 4,000 นะครับรวมค่าเปลี่ยนอะไรด้วยนี่เรื่องราคาเดี๋ยวผมต้องถามพี่เขาอีกทีมีเครื่องนะครับเราแบบไม่ต้องมางัดนะไม่ต้องงัดให้เสียนี่ไงเสียแรงแล้วก็มันจะเป็นรอยอะไรด้วยแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็เป็นขอบยาง นะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนจุ๊บนี้ด้วยนะครับพี่บอกให้เปลี่ยนด้วยเวลามันจะเปลี่ยน ใส่ลมอะไรเนี่ยมันจะง่ายกว่าแบบจุ๊บงอจุ๊บงอแบบนี้อันนี้ของเดิมมันจะตรงแบบนี้ เดี๋ยวผมถามพี่จอมดีกว่าพี่จอมทำไมยางต้องเปลี่ยนทำไมยางเอานี้อ่ะยางเดิมอ่ะที่ติดรถมาพี่มันไม่ดีเหรอ
ในหลาย ๆ ยี่ห้อนั้นยางติดรถกับยางขายนั้นต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันนั้นคุณภาพก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเวลาเขาประมูลOEM อะครับเขาจะลดใช่เขาจะลดสเปคลง
OEM ครับ อ๋อลดสเปคลง
ใช่
ซึ่งก็ถ้าแบบคือเหมือนเขาก็ทำมารองรับสำหรับรถแบบยังไงพี่ความเร็วติดรถมันเดิมๆมันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่รถยางติดรถจะเน้นอายุการใช้งานครับ
ใช่ไหมครับ
มันจะค่อนข้างแข็งนิดนึง
ค่อนข้างแข็งก็คือแปลว่าเหมือนกับรถคนแก่อย่างนั้นเหรอใช้ได้นานๆถูกไหม
ก็ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น ซึ่งต้องเปลี่ยน เครื่องมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนยาง
ใช่
ช่วงล่างต้องดีใช่ไหมครับ
แต่ทุกอย่างมันต้อง support กัน
ต้อง support กัน อันนี้มีเครื่องเปลี่ยน
ถ้าเราทำแต่เครื่องแรงไม่ยางไม่รองรับมันก็อันตราย
ครับ ครับแต่ว่าอาการที่บางคนที่บอกผมมาพี่ว่าเรื่องโช้คหน้าเต้นอะไรตอนนี้มันไม่มีนะมีแค่ส่ายอย่างเดียว นั่นแหละส่าย
อ๋อหมายถึงเวลาความเร็วสูงใช่ไหม
สูงสูงคือเกียร์ห้านั่นแหละส่าย
คือ balance ยางมันไม่ได้ครับ
balance ยังไม่ได้ หน้าสัมผัสน้อยเกี่ยวด้วยไหมพี่
ไม่เกี่ยว
หรือว่ามันอยู่ที่วัสดุยางงั้นเหรอ
ไม่อยู่ที่ balance ยาง
balance ยาง
สเปค
อ๋อไม่มีไอ้นี่นะครับไม่มีอะไรนะปกติเราจะเห็นเหลืองๆใช่ไหมเออรอบนี้ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มันเรียกว่า top สุดได้ไหมพี่จอมหรือว่ายัง
ยังครับแต่ว่าน่าจะดีที่สุดของล้อไซส์นี้ที่ใส่ได้
อ๋อดีที่สุดแล้ว
เพราะทีถ้าใหญ่กว่านี้มันจะมีดีกว่านี้
อ๋อดีกว่านี้แต่ว่าลายก็สวยดีนะพี่นะ
ใช่ลายสวย
แต่ก็แบบนี้มันเรียกว่าแข็งว่านิ่มเหรอพี่ผมไม่ถูก
ก็นิ่มอยู่นะแต่ว่าจริงๆไซส์เดียวกัน IRC นิ่มกว่า
อ๋อครับครับโอเคก็ลองตัวนี้ดู เปลี่ยนจุ๊บง่ายจังเห็นพี่ขันน็อตอะไรแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือพอเติมก็คืออยู่ด้านขวารถใช่ไหมพี่ขวารถ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วล้อหน้าต้องอยู่ซ้ายรถเหรอพี่หรือขวารถอ่ะ
อยู่ขวาเหมือนกันเพราะว่าเวลาตั้ง
ขวาเหมือนกัน
stand ข้างครับรถมันจะเงยด้านขวาขึ้น
โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้วมันก็จะเติมง่ายไง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ว่าระวังโดนจานดิสเวลาขี่มา
ร้อนใช่ไหม
ลอง
<laughs> นี่พี่ถ้าลองไม่ดีมันก็เป็นรอยเหมือนกันใช่ไหมครับแม็กพวกเนี้ยใช่ไหมถ้าลองไม่ดีอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นยางใช่ไหม
ใช่เป็นพลาสติก
เอาพลาสติก มาดูกันก็ไม่เคยเปลี่ยนนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เปลี่ยนเครื่องปกติพ่อจะงัดตลอด ให้ถูกทางนะให้ถูกทางนะ ดิดขวานะคันนี้ โอ้ย เข้าง่ายจัง อันนี้มันเรียกว่าเครื่องตัวเล็กได้ไหมพี่
ใช่อันนี้เครื่องตัวเล็ก
แล้วถ้าใหญ่กว่านี้มันเป็นรถอะไร
อย่างนี้เป็น ล็อกลมเหมือนเครื่องรถยนต์
อ๋อ
เครื่องตัวเล็กอันนี้ล็อกมือ
ครับ
ต่างที่ระบบล็อกนี้
ครับแต่คือใช้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันแต่ถ้างั้นล้อใหญ่ๆเครื่องล็อกลมจะดีกว่า
ล้อบิ๊กไบค์ได้ไหมพี่นี่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ ดูครับเข้าง่ายปึ๊บ ปกติที่เห็นกันช่างเขาจะใช้น้ำมันเครื่อง อันนี้ใช้ครีมอะไรไม่รู้ได้ไหม
นี่ครีมของเวิร์ด
โอ้โหนี่คือต้องแบบยังไงนะ
ครีมทาขอบยางของเวิร์ดเยอรมัน
มีทุกอย่าง เครื่องมืออะไรต้องพร้อมหมด เสร็จแล้วล้อหนึ่งง่ายมากเลย เดี๋ยวต้องมีถ่วงล้ออีกเราต้องใช้หน่วยเป็นอะไรพี่ PSI
ยังไงครับ
เท่าไหร่ดี สเปคมันอะ
จำไม่ได้
เอา
เดี๋ยวดูที่รถส่วนใหญ่จะเขียนไว้
เครื่องมือเพื่อที่พร้อมจริงอ่ะ แป๊บเดียวเต็มอ่ะ32 PSI โอ้มีตึงป๊อกเลยเท่าไหร่ครับเขียนไว้ใช่ไหมทวีงาม
ใช่
เท่าไหร่นั้น20อะไร
สเปคติดรถบอกไว้เติมหน้า33หลัง33
33เหรอ เราขับคนเดียว
ใช่ขับคนเดียว2คนค่อยเติมเท่ากันเลย 33
อ๋อ 33
ส่วนใหญ่จะเขียนที่ข้างซ้ายของรถ
จริงจริงอันนี้33งั้นเราเติมไป32แล้ว
2เพิ่มนิดนึง
ถ้าเติมมากกว่านี้พี่มันจะหมายความว่าอะไรครับถ้าเราแบบเติมมือออกแข็ง
แข็ง
โอ้32.9ก็น่าจะได้อยู่นะ
ได้แล้ว
จุกลมด้วย เสร็จไปครับล้อหลังเดี๋ยวล้อหน้าต่อ
เดี๋ยวตวงก่อน
ถ่วงก่อน ถ่วงล้อต่อครับ
ดูว่ามันตกที่ตรงไหน
ครับ ก็คือจุดที่หนักที่สุดของอะไรพี่ของยางเหรอ
จุด ที่หนักที่สุดมันก็จะตกอยู่ตรงข้างล่างนี้
ครับ
เราก็จะถ่วงฝั่งตรงข้ามก็คือข้างบน
ครับถูกต้อง อ๋อแต่ว่าไอ้นี่คือไอ้ฝั่งตรงข้ามจุกลมหนักสุด
ใช่
ยังไม่สุด
กลายเป็นฝั่งข้างบนนี้เบาสุด
ครับ อ๋อ ยังไม่หยุดเลย ไม่น่าหยุดเลยน่าหยุดต้องถ่วงแถวๆนี้นะครับ
ใช่ครับ
ใส่เป็นเป้าทำไม่ได้รถใหญ่อะดิพอทำรถเล็กทำไม่ได้
เออต้องให้เบลทำ
<laughs> เสร็จไปครับล้อหลังนะครับนี่ก็ถ่วงเรียบร้อยนะ15 กรัม นะครับก็เปลี่ยนจุกนะเปลี่ยนยางเรียบร้อยเสร็จต่อไปก็ ล้อหน้าเราจะใช้ขนาดใช่ไหมพี่ตอมขนาดมันคือเท่าเดิมหน้าหลังเลยใช่ไหม
ใช่
แต่คือวัสดุคือต่างนะครับอันนี้ล้อหน้ามันนี่ถ้าเราใส่ล้อ R15 นะเหมือนที่พี่ก็บอกเราจะใส่ยาง up size ได้อีกนะแล้วความเร็วมันจะรองรับมากกว่านั้น นะล้อหน้า จริงๆถ้าใส่พวกบูทแต่งอะไรพวกนี้ก็ดีนะมันจะได้แบบล้อจะได้ลื่นกว่านะครับเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันที่กรุงเทพ นะอันนี้ก็คือของติดรถมาเลยล้อพวกนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมาเลย มาดูยางหน้า ลายก็ใช้กันคล้ายๆกันใช่ไหมครับท่านเขาเรียกว่าสายฟ้าเหรอ ประมาณนั้นนะประมาณสายฟ้า
ใส่แล้วน่าจะใส่กับตา
เอ้าทำไมอ่ะทำไมครับ มีเหตุผลไหมหรือไง
ไม่รู้เลย
<laughs> พี่จอมทำไมยางหน้าต้องใส่กับลายเพราะ
มันเป็นเรื่องการออกแบบการรีดน้ำ
อ้าวแล้วถ้าเราใส่ไม่กับลายจะเป็นยังไงอ่ะ
มันก็สวยดี
อ้าวสวยดีแล้วการใช้งาน
<laughs> แต่ว่าไม่เขาออกแบบมาให้เรื่องผลของการรีดน้ำ
อะไรแล้วออกแบบมาอย่างนั้นอันนี้พูดจริงใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค อ๋อเรื่องการรีดน้ำ เนี่ยมีเครื่องมันก็จะง่ายแบบนี้ครับ
ลองเลยนะ
เอส
อ๋อ
ลอง
ที่ชาร์จเหรอ
เขาเพื่อน เขาว่าให้อัพเป็นตัวนั้น เราบอกว่าไม่มีตังค์แต่ว่าให้มาลองดู
มันขี่สบายครับ
เราก็อ้างว่า
แต่มันไม่สนุก
บอกว่าอ้างว่ามันก็ตัวเล็กทำไม่ถึงแต่ว่าลองพอลอง
ไม่มันขี่ง่ายจริงแบบ balance เลย
เสร็จโคตรง่ายอย่างไวละอ๋อพี่จอมแล้วถ้าคนถ่วงไม่เป็นนี่เอาแนะนำหน่อยต้องทำยังไงมั่ง
ได้
หนึ่งเลย ดูยังไงดูยังไง
ไปร้านให้เขาส่งให้
ไอ้ร้านตัวไหนโอเคขอบคุณมาก <laughs> ไม่ก็เหมือนที่บอกว่า ตกจุดที่ตกอยู่ล่างสุดคือหนักสุด
ใช่คือหนักสุด
ถูกไหม เราก็ถ่วงตรงข้ามถูกไหม
แต่เราก็ถ่วงข้างบนเพราะข้างบนคือจุดที่เบาสุด
ถ่วงข้างบน ครับ แล้วเราต้องถ่วงจนกว่าล้อมันจะหมุนช้า
จนกว่าจะนิ่งไม่ตกไปไหน
อ๋อก็คือให้นิ่งเลย
ใช่
ไม่ให้ตกไปไหน
ใช่
ครับ เนี่ยอันนี้นิ่งแล้ว ดูในข้างบน อันนี้ล้อหน้านะครับล้อหน้าสำคัญ จุดตรงนั้นก็เม็ดละ5 กรัม
ไปทีละห้า
เม็ดละ5 กรัมเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเงี้ยเนี่ยไปหาซื้อดูเอานะครับนี่ เซตล้อหน้าไป โอ้วันนี้ทำรถเล็กเลยปกติช่างจะทำแต่รถใหญ่
ปกติช่าง
ครับ
ใส่แรง
เล่นอะไรเล่นเกมเหร
ROV
อว่าแล้ว แถมลูกปืนให้เราด้วยคู่หนึ่ง เนี่ยถือว่าเสร็จนะครับเปลี่ยนยาง ต้องไป burn ยางไหมพี่หรือว่ายกล้อสับยกล้อได้เลย
ขี่เรียบร้อยเรียบร้อยสัก
อ๋อขี่เรียบร้อยเรียบร้อย
100 โล
100 โลเลยเหรอ เจอน้ำลื่นป่ะนี่
ไม่ค่อยลื่น
ไม่นี่คือไม่ลื่นหรือว่าไม่เหลือ
ฮะ ไม่ค่อยลื่น
โอ้ มันก็ดูเหมือนเดิมอะไรนะดูเหมือนไม่เปลี่ยนอะไรเลยยาง
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me.
ใกล้ไกลใส่ถูกหมดเลย
อย่าเปิดคันเร่งแรงนะมันแรงกว่ารถทุกคันที่พี่เคยขับอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
ล้อเล่น กดปุ่มกลับด้วย เอาได้พี่เขาไปเทสดูนะ
เกิดอะไร
ไม่มีอะไรคนนี้
ถอยกระบะ
ลองไป test ดูให้เจ้าของร้าน test นะครับว่าจะโอเคไหม อันนี้ก็คือเปลี่ยนยางกับถ่วงล้อนะครับสองอย่าง คัดสูงหน่อย เป็นไง
มันก็ไม่หยาบนะขี่ง่าย
เปิดไปเมื่อกี้ลอยไหมลอยไหม
ลอยเกียร์สามยังลอยอยู่เลย
จริงเหรอ
กดปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เลย
ใช่
เป็นไงพี่ขี่มันไหมได้ไหม
ขี่ดีครับ
กับ CRF อ่ะ CF 450
450ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
มัน
มันทรงรถเหรอ
มาหยาบกว่า
เอามายากกว่า
ใช่
ไม่พี่ไปแต่งไหมอ่ะพี่ไปแต่งเครื่องเปล่า
นี่น่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นเพราะสเตอร์มันเล็ก
เอาสเตอร์เล็ก
มันเลยลาก
ใช่ ผมว่าจบนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สรุปว่ายางคู่นี้น่าจะประมาณไม่เกิน 4,000 นะครับแต่ว่ามันจะมีพวกจุกลมถ่วงล้อเข้ามาด้วยนะเอาเป็นว่าไม่เกิน 4,000 นะครับยางคู่นี้แต่ว่าน้ำมันไปกลับอ่ะเดี๋ยวมันจะเกือบพัน
มันแรง
นะผมก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะก็ฝากร้านพี่จอมมาด้วยนะร้านพี่จอมอยู่ที่สี่แยกพลพิชัยหาดใหญ่ นะครับผมก็มากันได้นี่มันจะติดไฟแดงตรงนี้เลย นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวผมกลับนครเลยนะครับก็วันนี้ขี่รถเล่น500กิโลนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขอ test ดูว่าเปลี่ยนยางแล้วเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับมันอาการจะดีขึ้นไหมนะครับอาการที่รถมันส่ายอ่ะครับผมเข้าไปแล้วผมสวัสดีครับ